กันต่อนะครับเซตที่ 2กำลังจะเริ่มนะครับ สำหรับการแข่งขันเซปักตะกร้อคู่ชิงชนะเลิศในเซปักตะกร้อคิงส์คัพครั้งที่ 27 ครับไทยกับเกาหลีใต้เป็นคู่ชิงชนะเลิศ สุริยันโยนให้ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาคะแนนแรกเขาก็ยังแก้มาได้คิมยินโอ้โหเดือบก็แก้ไขดีแต่ว่าศิริวัฒน์เองก็เปิดได้ครับโอ้โหแล้วเก่งมากครับพรชัยเค้าแก้ว ปฏิกิริยาดีเหลือเกินครับแต่แหมศิริวัฒน์สาขาคะแนนนี้ต้องยกให้เลยครับ ยังเปิดลูกแรกได้แล้วก็ยังยกมาให้กับพรชัยเค้าแก้วได้เล่นนะครับ เล่นด้วยหลังเท้าเลยครับแล้วน้ำหนักเป๊ะเลย ทีมไทยยังได้ส่งลูกต่อนะครับ ผลัดกันเสิร์ฟทีมละ3คะแนน ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาปั่นหยอดอาแล้วครับเขาเปิดได้และคิมยังมินขึ้นมาจังหวะนี้ ดูเหมือนจะเสียไปเองครับ
เหมือนเปิดตำรารับไม่ถูกครับ คิมยองมัน
เริ่มมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างครับแฟนๆตะกร้อของไทย 2-0 ครับ เริ่มต้นออกสตาร์ทได้ดีสำหรับทีมชาติไทย ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาครับเขาเปิดลำบากแล้วยกมาให้จังหวะนี้กลางตะข่ายมาแต่ว่าเขาเตะเก่งครับจังหวะนี้คิมยังมิน
แก้ตัวจากที่ผิดพลาดจังหวะ ที่แล้วนะครับ แล้วดูหน้าผู้เล่นเกาหลีใต้แต่ละคนนี่ยัง ดูยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ เป็นทีมที่ เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับจากนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะครับ
เกาหลีใต้ได้ส่งลูกครับ1-2 คะแนนศิริวัฒน์เปิดพอไหวสุริยันยกไปสวยครับนี่ครับ พรชัยเค้าแก้วได้มีโอกาสขึ้นเล่นง่ายๆครับ และอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเห็นอยู่แล้วครับตัวบล็อกเข้ามาทางไหนนะครับ พอตัวบล็อกนั้นมาทางขวาแล้วพรชัยเตะด้วยซ้าย
ลูกนี้ ฝังเลยครับ
เกาหลีใต้ตามหลังอยู่1-3 คะแนน คิมฮันยังเสิร์ฟมาพรชัยเปิดได้ดีครับสุริยันยกมาให้แตะหยอดครับเกาหลีใต้ แกะไม่ได้ครับ ถือว่า เปลี่ยนจังหวะการเล่นได้ดีกับพรชัยเค้าแก้ว คือรู้ว่าสุริยันเพชรชานั้นยกมาให้ห่างตะข่ายครับคือถ้าอัดหนักเนี่ยไม่แน่มันจะติดเน็ตได้ เปลี่ยนจังหวะด้วยการเล่นหยอดครับใช้ฝ่าเท้าแตะอ้อมตัวบล็อกไป 1-4 แต้มเกาหลีใต้เสิร์ฟคะแนนสุดท้ายในชุดนี้ครับโอ้รับล้นไปแล้วครับสุริยันเปชานคราวนี้ต้องซื้อบล็อกของพรชัยเลยครับ ขึ้นมาบล็อก
โอ้โห
แต่มาติดหลังบล็อกของ Pornchai KaoKaew เลยครับคิมยังมินโอ้โหทำไรเป็นดีเลยครับตอนนี้สำหรับ Pornchai KaoKaew
ขึ้นนี่หันหลังเลยนะครับ เอาเป้าใหญ่ที่สุดในตัวบล็อกไว้ครับ คะแนนไหลไปเป็น5-1
สีหน้าแววตาดูนิ่งนะครับใจคนทางคิมหงแต่ไม่ทราบว่าในใจนี่จะคิดอยากอะไรยังไงครับ กลับมาไทยเราได้ส่งลูกนะครับศิริวัฒน์เสิร์ฟปั่นยอดไป คิมยังมินเปิดได้ คิมยุนจุนยกมาให้ พรชัย มาคงจะเสียดายครับจังหวะขึ้นเร็วไปนิดนึงครับ และคิมยังมินเองก็เปลี่ยนจังหวะเล่นเลยครับในช่วงจังหวะที่ขึ้นไปเนี่ยครับเขาก็แตะหยอดมาเห็นแล้วครับแต่ตัวตกลงมาพอดีมงลูกไม่โดนครับ
เลือกจังหวะทำฉลาดนะครับเห็นหลายครั้งแล้วที่แกเปลี่ยนจังหวะ เหมือนกับจะขึ้นฟาดแรงแล้วก็ ดูอาการของทางผู้เล่นไทยก่อนครับ
คิมยุนจุนยังเปิดได้แล้วยกล้นข้ามมาอ้าว โอ้โหสุริยันเปชานครับ เล่นพลาดไปเองครับจังหวะนี้ พยายามจะขึ้นทำเร็วครับ เพียงแต่ว่าขึ้นไปเหยียบแล้วไปโดนลูกไม่เต็มฝ่าเท้าครับ
ล้นมาแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้ น่าเป็นคะแนนของเราครับสุริยันเปชาน
เปิด2คะแนนที่ผ่านมาไม่ได้แต้มครับทีมไทย ศิริวัฒน์เสิร์ฟอีกทีนึง คิมยุนจุนยกให้คิมยังมินขึ้นเอาละครับไทยยังบล็อกได้อยู่ครับพรชัยว้าคราวนี้เขาจะพยายาม เล่นลูกเหยียบบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ข้ามตะข่ายเหมือนกันไทยหนีไปเป็น6-3
เจ้ากันไปครับคนละที
เขาก็พยายามที่จะฉวยโอกาสทำเร็วเหมือนกันครับ
เห็น ครับ เนี่ยเห็นผู้เล่นไทยไม่อยู่ในตำแหน่งนะครับก็เนี่ยครับพยายามจะเหยียบข้ามมา
พรชัยขึ้นไปบล็อกได้ดีครับลอยตัวกลางอากาศได้นานครับนานพอที่จะ บล็อกลูกเล่นของคิมยองมินไว้เอาไว้ได้ครับ เป็นเกมเสิร์ฟของเกาหลีใต้ในอีก3คะแนนจากนี้ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับคิมฮันจัง เขาก็พยายามจะใช้ลูกหนักนะครับเพื่อที่จะทำให้ทีมไทยเราเปิดลูกแรกลำบากนะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับระหว่างคิมฮันยังกับคิมมินโฮตัวเสิร์ฟ ในทีม A ของเกาหลีใต้นั้นคิมมินโฮดูจะแน่นอนมากกว่าครับ คิมฮันยังครับเสิร์ฟมาศิริวัฒน์ ปฏิกิริยาดีมากครับ พลิ้วเอวหลบลูกตะกร้อแล้วปล่อยให้ออกไปครับ
อ่านลูกนี้ดีนะครับมาเร็วด้วยแต่ว่า สูงเกินไปนิดนึงครับอ่านออกเลย ไม่เล่นครับศิริวัฒน์สาขา
2คะแนนจากการเสิร์ฟของเกาหลีใต้ในช่วงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน และโอ้คราวนี้เขาเสิร์ฟดีครับ พรชัยอ่านทางผิดฮะ เลยทำให้จังหวะ ในการเล่นของตัวเองนั้นพลาดไปด้วย เหมือนกับเดี๋ยวครับยืนขาตายครับ คิดว่าลูกจะมาซ้าย ก็กลับมาเป็นไทยเป็นฝ่ายได้ส่งลูกอีกชุดหนึ่งครับ นำอยู่8-4 คะแนน ศิริวัฒน์เสิร์ฟมา ครับต้องเล่นเองครับล้นหรือเปล่าครับพรชัย ขึ้นไปเก็บลูกนี้สบายครับ
ล้นมาแล้วครับล้นมาแล้ว แต่ว่าศิริวัฒน์ลูกเสิร์ฟในเซตที่2เราไม่เห็นจี้ไปทางด้านคิมยอนจุนเลยนะครับ เท่าที่ผ่านมานี่เสิร์ฟไปที่คิมฮันยังซึ่งเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คของเขาครับ
อ้าว ว่าเสิร์ฟหนักเสิร์ฟดีครับคะแนนนี้ของศิริวัฒน์สาขา พลิกตะข่ายลงไปสวยครับ คือได้ทั้งน้ำหนักและก็ได้ทั้งทิศทางด้วยครับคะแนนนี้ของศิริวัฒน์สาขา โอ้โห นี่ครับล้นลงมาด้านล่างของ ไอแลนด์ฮอลล์ในแฟชั่นไอแลนด์เลยครับ สำหรับแฟนตะกร้อ ศิริวัฒน์เสิร์ฟไปอีกทีนึง คิมยังมินมีโอกาสได้ขึ้นเล่นว้าวพรชัยขึ้นไปบล็อกไม่ทันครับ เกาหลีใต้ได้แต้ม
ไล่มาห่างๆครับ5-10ดูจังหวะที่คิมยอนจุนชงมาให้ เอาตัวรอดเก่งนะครับ คิมยอนมัน
เกาหลีใต้กลับเป็นฝ่ายได้ส่งลูก5-10 คะแนน โอ้โห
โอ้โห
เราเพิ่งได้ในลักษณะนี้จากศิริวัฒน์สาขาเมื่อสักครู่ครับคราวนี้คิมฮันยังเอาคืนครับ อาจารย์กมลตังหมง ตะโกนบอกแล้วขอให้เบรกเอาให้ช้าลงมานิดนึงครับ
เนี่ยดึงทันทีครับ คือตัวเสิร์ฟของเขากำลัง เข้าที่เข้าทางนี่ ก็ต้องมีแท็กติกอย่างเงี้ยครับ ดึงเกมเอาไว้นิดนึง
เกาหลีใต้ตามอยู่4แต้มครับ6-10 คะแนน ที่มันยังเสิร์ฟบิดมากไปครับ
อาจจะเป็นผลครับจังหวะที่ เราไปดึงเกมไว้เมื่อสักครู่นี้ให้เขา ยืนแช่อยู่นานไปนิดนึงนะครับ
ก็จะเป็นคะแนนสุดท้ายในการเสิร์ฟของเกาหลีใต้ในช่วงนี้นะครับ6-11 เสิร์ฟมาพรชัยเปิดดีศิริวัฒน์ยกมาให้ชิดไปนิดนึงป้าก็เปลี่ยนด้วยการเหยียบนะครับพรชัยแต่ว่าเขายังเปิดได้ครับคิมยองจุนแล้วยกให้คิมยองมินขึ้นมา เกาหลีใต้ครับมาคิมยองมินเองก็ถือว่าขึ้นทำได้เด็ดขาดนะครับ เป็นแต้มของเกาหลีใต้ครับ
เรามีโอกาสก่อนด้วยนะครับคะแนนนี้ ทำไม่ได้แล้วก็ คิมยอนจุนตั้งให้กับชิมยองมินขึ้น
กลับมา เป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยนะครับ ศิริวัฒน์สาขาครับ ตอนนี้ยกเท้าขึ้นเสิร์ฟทุกครั้งเนี่ยมากองเชียร์ไทยเราเองก็ต้องรุ้นให้เป็นคะแนนในทุกครั้งเลยครับ เพื่อที่จะได้เอาไป ลุ้นตัดสินกันในทีมที่3หรือว่าทีม 4 ครับ วัดเสิร์ฟมา เมียงจุนเองก็ยังเปิดได้ครับและยกไม้ขึ้นมาจังหวะนี้บล็อกไม่ได้ครับพรชัย จังหวะในการขึ้นทำของตัวทำเกาหลีใต้ทั้งสองคนนี้สไตล์แตกต่างกันนะครับ ในทีมกอนั้น อิมมันซูนั้นจะเล่นในลักษณะที่เป็นลูก sunback นะครับแต่ว่าของทีม B เนี่ย ทางคิมยองมินนั้นจะเล่นในลักษณะที่เป็นการขึ้นไปฟาดนะครับ
แล้วไม่ธรรมดาครับชินยองมินเนี่ย เราเห็นแกมีทั้งลูกหนักลูกเบานะครับ ดูคะแนนของศิริวัฒน์สาขาครับเสิร์ฟจะหยอดครับโอ้โหสั้นไปเยอะเลย
โอ้โห น้ำหนักขาดไปอื้อเลยฮะศิริวัฒน์สาขาเจ้าตัวก็รู้ฮะ ยิ้มเขินๆเลยเหมือนกัน โอ้จากที่เรานำเขาอยู่5คะแนนนะครับตอนนี้ถูกเขาจี้มาเหลือห่างแค่2แต้มแล้วครับ ต้องขอเวลานอกครับอาจารย์กมลตันกิหมง ถือว่า ฝีเท้าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ สำหรับทีม A แล้วก็ทีม B ของเกาหลีใต้ ของไทยเราเนี่ยก็ถือว่าระดับสุดยอดฝีมือในเรื่องของเซปักตะกร้อในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม A หรือว่าทีม B แต่ว่าก็ยัง เล่นงานนักตะกร้อของเกาหลีใต้ลำบากครับ
มาตรฐานของทีม B เกาหลีใต้ที่เราเห็นเมื่อเทียบกับทีม A ของเขานี่ ห่างกันพอสมควรก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นสัญญาณว่า ผู้เล่นหน้าใหม่ๆของเขานี่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ โอ้อย่างน้อยๆเราได้เห็นทีม A ของเขาเล่นเมื่อสักครู่นี้ ก็เอเชียนเกมส์ครั้งต่อไปนี่ไปแข่งที่บ้านเขาด้วยนะครับ ที่อินชอนครับ
กลับมาเล่นกันต่อครับ นำอยู่แค่2แต้มครับ ทีมไทยในเซตที่2ถ้าดูจากเซตแรกนี่เหมือนกับว่าเราจะ เอาชนะได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าชนะไป 15-6 ครับ แต่ว่าในเซตนี้ก็อย่างที่เห็นครับ กว่าจะได้แต่ละแต้มแต่ละคะแนนนั้น ก็ต้องออกแรงเยอะครับศิริวัฒน์เสิร์ฟแรงไปพลิกตะข่าย แล้วเปิดไม่ขึ้นครับคิมยุนจุน หนีไปเป็น 12-9 ครับทีมไทย โล่งอกเหมือนกันเลยครับศิริวัฒน์สาขา
พลิกตะข่ายเป็นของเราบ้างนะครับ เท่าที่ผ่านมา โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทีมไทยแต่จังหวะนี้เป็นดีครับ ถึงตัวของคิมยอนจุนก็จริงแต่ว่ามัน ผิดจังหวะไปแล้วครับ
9-12 คิมยองุนเสิร์ฟมาพรชัยเปิดดีสุริยันยกให้สวยครับมา ขึ้นเตะคล่อมบล็อกลงไปสบายครับเอาตัวสอดใต้ลูกได้ดีครับ Pornchai KaoKaew 13-9 ต้องการ2แต้มครับเพื่อจะชนะในทีม B แล้วก็ไปลุ้น ตัดสินกันในทีม C นี่แหละครับดูครับการ เอาตัวสอดใต้ลูกของ Pornchai KaoKaew นั้นทำได้เยี่ยมมากครับ เสิร์ฟมาคราวนี้ไม่ข้างครับเอาละครับเป็นแมตช์พอยต์สำหรับทีม B แล้วครับ เกาหลีใต้เป็นฝ่ายได้ส่งลูกก็จริงครับแต่ว่าตามหลังทีมไทยอยู่ 9-14 คะแนน จะเลือกเสิร์ฟแบบไหนครับคิมฮันยัง เอาข้ามมาก่อนครับ ซื้อบล็อกเลยครับ สุริยันเปชันยกให้พรชัยขึ้นแต่ลูกนิโป้ติดบล็อกจริงครับแต่ว่าออกครับ ทีมไทยก็เอาชนะไปในเซตที่2ครับสำหรับทีม B ชนะไปอีก 15-9 ครับก็รวมแล้วชนะไป2เซตรวดครับ 15-6 แล้วก็ 15-9
ก็ยืดเยื้อถึงทีม C นะครับที่จะต้องมาเป็นทีมชุดสุดท้ายครับที่จะตัดสิน แชมป์ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพประจำปีนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วกลับมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันในประเภททีม C กันครับ